สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบ ยังฟิตได้
ครับผมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของผลลัพธ์
จากการที่เราติดหวานมากเกินไปค่ะ
ติดหวานมากเกินไป
โดยปกติแล้วร่างกายคนเราต้องการน้ำตาลไม่เกิน ยี่สิบสี่ กรัมต่อวัน
หรือประมาณ
หกช้อนชา
หกช้อนชาครับผม
ถ้าเรากินเยอะเกินไป ผลลัพธ์ข้อแรกนะคะ ที่เกิดขึ้นเลยก็คือไขมันจะสะสมบริเวณตับและบริเวณช่องท้อง
ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าน้ำตาลส่วนเกินพลังงานส่วนเกินจากน้ำตาลที่เรากินเข้าไปเนี่ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
ร่างกายก็คือเปลี่ยนไปเป็นไขมันทีนี้ถามว่ามันเปลี่ยนไปเป็นไขมันปุ๊บมันก็คือเข้าไปสะสมอยู่บริเวณอะไรก็คือช่องท้องของเรานะครับก็คือไม่ว่าเป็นบริเวณของตับของเราบริเวณช่องท้องของเราและเอาอวัยวะต่างในในส่วนของช่องท้องนะครับทำให้พุงเราเนี่ยมันโตขึ้นโตขึ้น่
ค่ะ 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 ใช นะคะ แล้วก็ข้อสองค่ะ เราติดหวานปุ๊บเนี่ย อาการที่จะเกิดเลยค่ะโค้ชพี่ตุ้มก็คือหิวง่ายแล้วก็หงุดหงิดง่ายถามว่าทำไมถึงหิวง่าย
ครับผม ครับผม
เวลาที่เรามีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเยอะเนี่ย อินซูลินจะหลั่งออกมาเยอะเลยค่ะ
ครับ
อ่ะ อินซูลินมีหน้าที่มาโกย เหมือนจะเก็บน้ำตาลไป
ครับ
แต่ในที่สุดแล้วมีอินซูลินค้างอยู่ในกระแสเลือด
ครับผมอืม
อ่าทำให้เรารู้สึกแบบว่า โอ้ย หิวอีกแล้วน้ำตาลเหวี่ยงน้ำตาลตกเคยได้ยินไหมคะ
ครับ อ่าใช่
ก็ทำให้หิวแล้วเราก็เลยหงุดหงิดนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆลดความหวานลงค่ะอ่า
ครับผม ครับและอย่างที่สามก็คือว่าทำให้ผิวเนี่ยนะครับก็คือมีริ้วรอยก่อนวัยแล้วก็ผิวเหี่ยวย่น
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
ถ้าเราอาจจะเคยได้ยินว่าการที่เราบริโภคน้ำตาลเยอะเกินไปเนี่ย
ครับผม ครับ
ทำให้เกิดพวกผิวมีริ้วรอยแล้วก็ผิวอักเสบ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นแผลอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย คือให้รู้ไว้เลยว่าอย่าบริโภคของหวานๆเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้แผลหายช้านะคะแล้วก็ผิวของเราด้วยค่ะ
อืม ครับผมครับ
ก็คือจะแก่ก่อนวัยอันควรค่ะเอ
ใช่ นะครับมาข้อสี่อันเนี้ยมันมันเป็นของแน่อยู่แล้วก็คือว่าถ้าเราบริโภคหวานเนี่ยนะครับติดหวานมากเกินไปมันทำให้เราปวดฟันแล้วก็มีโอกาสฟันผุได้อ่านะครับ
อ ค่ะ เอ่ออันนี้ง่ายๆเลย เพราะว่าความหวานมันค้างอยู่ใน
ใช่
ช่องปากของเราค่ะแล้วก็ข้อห้าค่ะ
ครับผมครับ ครับผมทำให้เราป่วยง่ายแล้วก็อ่อนเพลียบ่อย
ทำให้เรา ใช่เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องแบบธรรมดาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์จากการติดหวานมากเกินไปเนี่ยก่อให้เกิดผลเสียหลายๆอย่างกับร่างกาย
อ่า ครับผมครับ
เรามาเป็นคนค่อยๆอ่อนหวานก็คือค่อยๆลดความหวานลงนะคะ
ครับผม ครับ ครับแล้วเราก็พยายามบริโภคน้ำตาลให้มันไม่เกินกว่านะครับอย่างที่บอกประมาณยี่สิบสี่กรัมหรือประมาณหกช้อนชาต่อวัน
ต่อวันค่ะแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆแทนพวกน้ำหวานต่างๆนะคะ
ครับผม ครับ
ข้อมูลดีๆแบบนี้จาก
โค้ชพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจห้าสิบยังฟิตได้นะครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ